สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการโสพลโซเชียลพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่กันที่ศูนย์การค้า Royal Garden Plaza พัทยานะคะ วันนี้ค่ะเรียกได้ว่าพลอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับผลิตภัณฑ์สวยๆนะคะ ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของเด็กๆนะคะ ที่ศูนย์พักพิงบ้านเอื้ออารีค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ จะมีความสวยงามแค่ไหนนะคะ รูปแบบแบบไหนและมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวตามพลอยไปชมพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับป้าต่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครชื่ออะไร
ค่ะป้าต่อยนะคะรัชดาชมจินดาค่ะผู้อำนวยการมูลนิธิ SHN เพื่อเด็กไทยค่ะ
อืมคือในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นนะคะคือพออยากทราบที่มาที่ไปว่าเรามีการเริ่มยังไงแล้วก็มีจุดมุ่งหมายยังไงบ้างคะในการทำผลิตภัณฑ์
ค่ะคือในช่วงโควิด-19 ล็อกดาวน์เนี่ยนะคะเด็กๆของป้ามี 80 คนเนี่ยมีตั้งแต่ 6 ขวบจนถึง 18 ปีเนี่ยป้าก็ต้องพยายามหางานหรือหาอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาทำให้เด็กๆเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรทำในระหว่างที่ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะดังนั้นเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยก็นึกถึงตอนนั้นมีความจำเป็นมากเรื่องหน้ากากเขาก็อยากจะเย็บหน้ากากกันป้าก็หาคนมาสอนแล้วก็ซื้อจักรให้เขา 4-5 คันเลยค่ะเด็กโตๆผู้หญิงก็ชอบมากเราเย็บถึง
อืม
6-7 พันชิ้นเพื่อไปแจกตามชุมชนต่างๆนะคะนอกจากนั้นเด็กเล็กๆก็บอกว่าอยากทำมั่งแล้วจะทำยังไงดีก็เลยทำพวงกุญแจกันเด็กเล็กๆคุณครูก็สอนทำพวงกุญแจจากลูกปัดมั่งจากมุกมั่งอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก็มาถึงเด็กโตๆเด็กผู้ชายโตๆเอ๊ะจะให้ทำอะไรดี
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ก็มาคุยกันแล้วเนี่ยก็มาลงตัวกันที่เดคูพาจ
อืม
เราก็เลยคิดให้เด็กโตๆทำปรากฏว่าเด็กผู้ชายโตๆมีไอเดียต่างๆแล้วสามารถ
อาชอบใช่ไหมคะ
ผลิตงานหัตถกรรมออกมาได้สวยงามมากๆจนกระทั่งป้าคิดว่าเราไม่เก็บไว้เฉพาะภายในองค์กรแล้วค่ะ
<chuckles> อาค่ะ
เราจะออกไปเผยแพร่ข้างนอกเพื่อหาทุนมาสนับสนุนการศึกษาของเด็ก
อืม
แล้วว่าก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเหลือเกินดีมากจนกระทั่งทุกวันนี้พอเด็กว่างจากการเรียนก็จะไปทำเดคูพาจกันแล้วก็ได้รับการเสนอจากห้าง
อา
Royal Garden Plaza คุณลลิตาท่านก็กรุณาเหลือเกิน ให้ที่เราฟรี ตั้งบูธให้เราเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราแสดงจัดจำหน่าย แล้วก็แสดงโดยการที่ทางห้างช่วยเราหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างลงทุนให้เราหมดเลยค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะมีรูปแบบไหนบ้างแล้วราคาค่ะเป็นราคาที่แบบแพงหรือเปล่าหรือว่าราคาเราเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไรอะ
ค่ะป้าระลึกเสมอว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราทำงานให้ดีที่สุด เราทำผลงานทุกชิ้นเนี่ยให้ทนทานแล้วก็สวยงาม โดยที่ว่าราคาเนี่ยแทบจะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ
อาค่ะ
ราคาของเราเนี่ยรับรองได้ว่าท่านที่ซื้อไปแล้วจะไม่ผิดหวัง เนื่องจากราคาถูกแล้วท่านยังได้ทำบุญช่วยเหลือการศึกษาของเด็กอีก
ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าได้สินค้าในราคาที่ถูกแล้วก็เป็นการช่วยสนับสนุนน้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรที่อยากจะฝากถึงประชาชนทั่วไปไหมคะเข้ามาช่วยอุดหนุนน้องๆอะค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่างานจักสานทุกอย่างเนี่ยเป็นโดยคนไทยนะคะ
ค่ะ
คนไทยพื้นบ้านจริงๆที่เขาสนับสนุนงานอันนี้ออกมา แต่ว่าเราเอาลายแนปกินจากต่างประเทศมาผสมผสานกัน
อืม
ทำให้เกิดงานสร้างสรรค์ที่สวยงามมากๆ
ใหม่ๆ ค่ะ
หลากหลายรูปแบบ จึงอยากให้คนไทยด้วยกันสนับสนุนเด็กไทย แล้วก็ในขณะเดียวกันสนับสนุนผลงานพื้นบ้านของไทย
คือลลิตาเป็นผู้จัดการใหญ่แล้วก็ตัวแทนของศูนย์การค้า Royal Garden Plaza แล้วก็ Ripley Believe or Not ซึ่งศูนย์การค้าของเราและทั้งสองบริษัทเนี่ยค่ะบริหารงานภายใต้การดูแลของบริษัทในเครือ Minor Group ซึ่งนโยบายหลักของเราเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ในสังคมของเมืองพัทยาแล้วก็โดยรอบในภาคตะวันออกเนี่ยเราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมดังนั้นคือเหตุผลว่าทำไมเราเองเนี่ยถึงช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิ HHN หรือต่างๆนานารวมทั้งเด็กนะคะเพื่อให้คนเหล่านี้ค่ะมีโอกาสมีที่ยืนอยู่ในสังคมนะคะนั่นคือเขาเรียกว่าอะไรคะพันธกิจใหญ่นะคะของบริษัทในเครือ Minor Group ค่ะค่ะและนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็ยังบอกว่า อยากให้ทุกคนตระหนักถึงความเป็น Minor ของเราว่าเรายินดีจะช่วยเหลือในด้านอื่นๆอีกนะคะใน พละกำลังที่เรามีทั้งหมดอยู่นะคะก็ขอทุกคนมาติดต่อนะคะสื่อสารกับเราค่ะเราก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
หูเป็นหนังทนทานค่ะ แล้วก็ข้างใต้ก็ทำเห็นไหมคะเราก็ไม่ใช่ว่าทำแค่เล็กน้อยเราทำเต็มหมด
ด้านบน
เต็มใบค่ะเต็มใบ
ค่ะ ราคาแค่ 400 บาทนะคะกระเป๋า
สวยงามค่ะ ใช่ค่ะ แต่ตะกร้านี่400หมวก200เพราะว่าหมวกก็เป็นใยไผ่อย่างดี
อะไรอย่างเงี้ยคะอันนี้ตัวหูกระเป๋าก็จะต่างกับอันอื่นด้วย
อันนี้ หูกระเป๋าเป็นไม้ หูกระเป๋าเป็นไม้นะคะ ข้างในก็มี บุ
อ๋อเป็นอุ๊ยเป็นผ้าซับอย่างดีเลยค่ะ
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเป็นผ้าซับอย่างดีบุอย่างดีนะคะ
ใช่
สามารถใส่สตางค์ไปนู่นไปนี่แบบของเล็กๆน้อยๆนี่ใส่สบายคงทน คนมาล้วงกระเป๋าไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีบุข้างในแล้วก็กรีดก็ไม่ได้ค่ะ
อาใช่ อาอย่างดีเลยค่ะ
เพราะว่า
แน่นมากเลยใช่ไหม <laughs> คือราคาคุ้มมากกับ
เหนียวแน่นเลยค่ะ <chuckles> กรีดไม่ได้กรีดลำบาก ค่ะ
ในส่วนของวัสดุนะคะแล้วก็ลวดลายที่เขาทำนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็หมวกเนี่ยเขาก็ขายธรรมดาเขาก็ขายกันละ200โดยที่ไม่มีลายอะไรเลย
อาใช่
นี่เราก็ขายแค่150บาทนะคะ150บาทแล้วก็เข้าชุดกันกับกระเป๋า
คือทางที่ดีนะคะซื้อ 2เซตเลยเนี่ย2ชุดเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางห้าง Royal Garden Plaza นะครับของเราก็มีกิจกรรมที่เราจัดขึ้นทุกเดือนอยู่แล้ว โดยเฉพาะของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เราจะมีงานครอบครัวใหญ่ๆ ก็คืองาน Kids World Runway นะครับผมงานนี้จะเป็นงานที่จะให้น้องๆที่อยากจะมาลองฝีมือในการเข้าวงการของการเดินแบบนะครับผมอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงของวันหยุดยาวของวันที่ 24-25 ตุลาคมนะครับผมเราก็จะมีแขกรับเชิญชื่อดังของวงการการบันเทิงที่จะเข้ามาร่วมงานนี้ด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นงานของครอบครัวนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดของทางงานนี้ในFacebook Page ของห้างของเราได้ นอกจากงานที่เรากำลังพูดไปเมื่อกี้เราก็จะมีอีเวนต์เรื่อยๆนะครับผมของทางศูนย์การค้าก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ในช่วงของวิกฤตของโควิดเราก็อยากจะให้คนไทยช่วยคนไทยกันเองเนี่ยแหละโดยเฉพาะของเรามีบูธของ HHN นะครับผมก็ทุกงานทุกฝีมือที่น้องเขาทำเขาตั้งใจทำกันมากนะครับ อยากจะให้เข้ามาดูเพราะว่าสินค้าน่ารักมากตะกร้ากระเป๋ามีทั้งหมวกสินค้าที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ใครที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะมาเที่ยวพัทยาอยู่แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนมาที่ห้าง Royal Garden Plaza แล้วก็มาช่วยอุดหนุนน้องๆในการซื้อสินค้าที่น้องเขาทำด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราได้ชมกันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามประณีตและใส่ใจลงไปจริงๆค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ดูแล้วอยากจะไปร่วมกันอุดหนุนนะคะ ก็สามารถไปชมกันได้ที่ศูนย์การค้า Royal Garden Plaza พัทยา สำหรับวันนี้รายการโสพลโซเชียลต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ